สวัสดีครับมา test ก่อนส่งให้ดูนะตัวนี้ Olympus Pen อี อี สาม เป็น gen ท้ายๆของตระกูล Pen อี อี แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ฝาหลังจะเป็นเปิดแบบนี้อ่าถ้าเป็นรุ่น อี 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 เอส อะไรมันจะเป็นฝาสไลด์นะครับ ตัวนี้ก็จะเปิดแบบบานดอละอ่ะตัวนี้เจ้าของส่งมา ซี แอล เอ ก็อาการมาก็ค่อนข้างจะอ่าหนักอยู่นะครับ ตัวแหวนปรับ ไอ เอส โอ เนี่ยหลวมมาเลยคือแบบมันเหมือนจะฟรีได้เลยอะแล้วกล้องเนี่ยเหมือนจะถูกเคยถูกถอดหรือถูกอะไรมาสักอย่างนะครับ ก็จัดการล้างไปให้หมดแล้วเรียบร้อยนะ กล้องมากับฝาปิด สี่สิบสาม มม กับสายคล้องนะครับ ไม่ได้ใส่ไปให้นะอ่าเดี๋ยวจะแพ็คแยกไปให้แต่ฝาปิดเนี่ยจะใส่ไปแบบนี้ แต่สายคล้องจะไม่ได้ใส่ไปให้อ่ะตัวกล้อง Pen อี อี สาม ระบบมันก็ใหม่ขึ้น แต่ว่าการทำงานมันก็เดิมๆ ไอ เอส โอ ถึง สี่ร้อย นะครับเนี่ยตอนนี้ก็หมุนเป็นคลิกละอ่ะแล้วก็แน่นกระชับนะครับ ไม่หลวมละอ่ะด้านบนก็เลขนับฟิล์มก็จะเป็นกลไกแบบใหม่เนาะอ่ะกดถ่ายใช้งานได้นะครับ ก้านกอฟิล์มก็ smooth นะเนี่ยเลขนับฟิล์มลั่นไปเรื่อยๆ มันก็เดินปกตินะครับ เพราะว่าเป็นระบบเหมือนกล้องทั่วไปที่เขาใช้กัน คือเปิดฝาหลังแล้วมันก็ดีดกลับแค่นั้นเองนะครับอ่ะดูนะ เปิดฝาหลัง ดันตรงนี้ลงอ่ะเนี่ยมันก็กลับไปที่ตัว S Start เหมือนเดิม ภายในห้องฟิล์มค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ เปิดมาตกใจเลย ก็จะมีสนิมกินขอบทั้งหมด ก็จะบุกันแสง รุ่นนี้บุกันแสงจะฝั่งนี้ขอบนี้ ตรงนี้มันบุเพื่อดันตัวฟิล์มเฉยๆนะครับ เดิมๆเขาก็จะบุแบบนี้นะ แล้วมีขอบในส่วนนี้ แล้วก็ด้านบนด้านล่างนะครับ แค่นี้เอง ห้องฟิล์มก็ล้างไปให้แล้ว ไอ้ตัวเรียวฟิล์มเนี่ย ตัวรางฟิล์มเนี่ยมันจะมีสนิมดำๆหน่อยนะ ซึ่งพี่เหน่งจะไม่จะไม่ลงขัดลงลึกมาก เพราะกลัวจะเบี้ยวนะครับ กลัวมันจะไม่เสมอกันเวลาขัด แต่สภาพแบบนี้ใช้งานได้ ยกเว้นว่ามันจะเป็นคราบดำๆแล้วพอเอามือลูบเนี่ย มันจะเป็นคลื่นๆติดนิ้วมาเลย ไอ้พวกนั้นนะต้องขัดปัดให้เรียบนะครับ แล้วก็สนิมเนี่ยมันจะมีตามขอบทั้งหมดเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็ขูดออกให้นะครับ แต่ไม่ได้ทำสีนะ เพราะว่า ซี แอล เอ ไม่ได้รวมกับการทำสีนะครับ ช่องมอง ด้านหลังล้างแล้วเรียบร้อยข้างในฝุ่นเยอะมาก นะ แล้วก็ช่องมองด้านหน้ารุ่นนี้ อันนี้ข้อด้อยเลยนะ เดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟัง ถ้าเป็นพี่หนึ่งจะเลือกมาเล่นไหม พี่หนึ่งบอกเลยว่าไม่เลือก พี่หนึ่งจะไปเล่น อี อี สอง เพราะ อี อี สอง วัสดุดีกว่าเยอะ มาก เพราะอะไร มาดูกัน ชิ้นกระจกด้านหน้าช่องมองเนี่ย มันไม่ใช่กระจก นะครับ มันเป็นอะคริลิกแข็งๆใสๆ แล้วพอมันผ่านอายุ การใช้งานมานานๆเนี่ย ถ้าสมมุติคนล้างไม่เป็นเนี่ย เอาน้ำยาแม้กระทั่งแอลกอฮอล์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่ไม่ใช่น้ำเปล่าเนี่ย ไปปาดไปถูเนี่ยเรียบร้อยเลย นะครับ มันจะเป็นคราบเป็นรอยเป็นอะไรหมดเลย เนาะเนี่ย อันนี้คือข้อแรกนะ ที่พี่เหน่งไม่เลือก สอง วัสดุขอบ ด้านบนด้านล่างเนี่ย มันป้องแป้งกว่า อี อี สอง เยอะมาก นะครับ อี อี สอง ช่องมองเป็นกระจกนะ กระจกแท้ๆเลย นะครับ เลนส์อ่ะมันเลนส์ fix เหมือนกัน มันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ยี่สิบแปด มม เอฟ สามจุดห้า เป็นเลนส์ fix อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าให้เล่นเล่น อี อี แล้วก็ สอง น่าเล่นกว่า ถ้าใครเคยจับจะรู้เลยว่า วัสดุมันต่างกัน ตัวนี้เหมือนลดต้นทุนการผลิตเลยอ่ะ คือแบบ มันบางอ่ะ บางมากๆ แล้วก็เป็นสนิมง่ายมาก นะครับ อี อี สอง เนี่ยถ้าหาสภาพแบบมาเทียบกันเนี่ย สนิมจะขึ้นน้อยกว่า แต่กลไกภายในเหมือนกันนะครับ ขึ้นฟิล์มอย่างเงี้ย ถ่ายได้อย่างเงี้ยเหมือนกัน เห็นไหม ถ้าแสงมาก แสง แสงน้อยรูรับแสงมันก็จะกว้างเห็นไหม ถ้าแสงมากรูรับแสงก็จะแคบ นะครับ แล้วก็ชิ้นเลนส์ตอนมาเนี่ย เลนส์มีราทุกชิ้นเลยโดยเฉพาะชิ้นกลางกับชิ้นหลัง ก็คิดว่า จะล้างไม่ออก สุดท้ายลองล้างดูแล้วมันก็ล้างออก นะครับ ใช้งานได้ อันนี้ได้ภาพ เท่าที่เช็คดูนะ ได้ภาพแน่ๆนะครับ ส่วนเรื่องหนังเรื่องอะไรพวกนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้มันจะเป็นรอยต่อ ซึ่งพี่เหน่งไม่ได้เลาะหนังออกนะ มันเป็นมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ด้านบนเป็น hot shoe อ่า อี อี สอง ก็มี hot shoe นะ ถ้าจำไม่ผิด test flash กัน คืออย่างที่บอกอะถ้าใครเคยเล่นรุ่นพวกนี้ อี อี สอง แล้วลองมาจับ อี อี สาม ดูจะรู้เลยว่า เออ วัสดุ อี อี สอง แม่งดีกว่าเยอะ มัน มันแน่นกว่า body firm กว่า แล้วก็น้ำหนักมันได้กว่า แต่เนี่ยมันจะเบา มันได้น้ำหนักเบา อ่ะ test flash อ่ะ ต้องปรับไปที่รูรับแสงของแฟลช อืมเห็นไฟแวบๆไหม อีกทีนึง อืม อีกทีนึงอ่ะ อ่ะโอเคนะแฟลชใช้งานได้ปกติพี่หนึ่งหมุนมาที่ เอฟ สี่ นะครับ มีอะไรอีกเอ่ยที่ต้อง test ให้ดู น่าจะหมดแล้ว เพราะว่า Half Frame Olympus ไม่มีอะไรมากมาย ใช้งานง่ายใส่ฟิล์มปรับฟิล์มตาม ไอ เอส โอ ตัวนี้เป็นเลนส์ fix มันจะชัดประมาณเมตรขึ้นไป นะครับ ก็มีหน้าที่จัด compose ในภาพแล้วกดถ่ายอ่ะอีกเรื่องหนึ่งลืม ไอตัวในช่องมองเนี่ย เวลาเรามองด้านหลังเนี่ย มันจะมี แถบสีขาวเนี่ยเห็นไหม เวลาเรามองเนี่ยมันจะมีกรอบ frame line ให้เราจัด compose ไอ้กรอบพวกเนี้ยมันเสื่อมนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนค่าเป็นเหมือนสีมันลอกอ่ะอ่าว่ากันง่ายๆ สีมันลอกก็คือไม่มีทางแก้ได้ แล้วมันก็จะเป็นที่กระจกชิ้นกลางด้วย อืม ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเล่นกล้องพวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมัน ขออย่างเดียวแค่ วัดแสงดี จำไว้นะ วัดแสงดี เลนส์ดี วิธีเช็คเลนส์นะ ปิด หน้าเลนส์ก่อน กดให้ธงแดงมันขึ้น แล้วลองเช็คดู ชิ้นเลนส์ด้านในถ้ามันยังใสอยู่ มันยังโอเคอยู่ วัดแสงยังดีอยู่ น่าเล่น แล้วก็ส่วนใหญ่ อี อี สอง กับ อี อี สาม เนี่ย เซลล์เซเลเนียมวัดแสงอ่ะ จะทน แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ค่อยเจอเสีย เท่าที่ทำมานะ ไม่ค่อยเจอว่าแสงเสียในรุ่นพวกนี้ อี อี สอง อี อี สาม แล้วมันมีอีกตัวหนึ่ง อี อี สอง เอส ป่ะ ไม่แน่ใจ ลองไปหากันดู นะครับ ตัวนี้ก็ได้เรื่องน้ำหนักเบาๆ ประมาณนี้ ภายในก็จะประมาณนี้นะ โอเค สุดท้ายเหมือนเดิมก่อนส่งก็จะเช็ดทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ทำอะไรมากก็แหละ เพราะว่าเช็ดมันก็สะอาดหมดแล้ว เนาะ ก็ลองไปใช้งานดูครับ ฝาปิดก็เป็นฝาครอบแบบนี้ Olympus แต่ถ้ากลัวมันหาย เพราะมันหลวม ให้เอา โฟมหรือฟองน้ำ ตัดแล้วก็แปะขอบมันก็ได้ หรือ สักหลาดผ้าสักหลาด แปะขอบให้มันรอบเลย เวลาปิดเนี่ย มันจะได้กระชับขึ้นนะครับ ไม่หลวมไม่หลุด ฝาจะได้ไม่หาย เพราะว่าราคาฝาบางทีมันก็แพง พอๆกับตัวกล้อง นะครับ อ่ะลองเอาไปดูแล้วกัน เป็นตัวเลือกเผื่อใครเข้ามาดูในคลิปนี้นะ เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าเป็นไม่ได้ ถ้าเจอ อี อี สอง แล้วสภาพดี อันนั้นน่ะน่าเล่น ฝากไว้ด้วยนะครับ